ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีทำเหยื่อตกปลาสูตรโบราณ ตั้งแต่สมัยผมยังเป็นหนุ่มอยู่เลยนี่ครับอุปกรณ์วัตถุดิบของเรา ก็จะมีน้ำเฮดบอยกะทิชาวเกาะ ปังอิวเซ่รสมะพร้าวนะครับ กล้วยน้ำว้า ไข่ไก่แล้วก็ลำหอมนะครับเป็นลำอ่อน แล้วก็มีเหยื่อตกปลาโอเมก้าสูตรสอง เหยื่อตกปลาไฮเกรดเข้มข้น ครับผม ทีนี้ อ่าเราจะมาเริ่ม ทำวิธีทำผสมเหยื่อนะครับผม นี่ นี่ครับ ลำหอมสำหรับตกปลานะครับ เราจะทำ ลำหนึ่งถุง อ่า นี่ ครับ อ่าเทลำ ใส่ถังครับ ลำอ่อนหนึ่งถุง อ่า ครับ ตามด้วย นี่ครับ ไฮเกรดเข้มข้น ก็พอประมาณ แล้วก็เป็นโอเมก้าสูตรสองนะครับครึ่งถุง อ่า นี่ครับ ตามด้วยขนมปังนะครับ ปัง อิวเซ่รสมะพร้าว แต่มันก็แล้วแต่สูตรนะครับสูตรแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็ใช้ แยมโล แต่สำหรับผมใช้อิวเซ่รสมะพร้าว นี่ ห่อ ห่อที่สาม ตามด้วยกล้วยน้ำว้า สุก อย่างให้ดีต้องให้งอมกว่านี้สักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะได้หอม หนึ่งลูก สองลูก ถ้าไม่มีกล้วยน้ำว้าก็ใช้กล้วยหอมก็ได้นะครับ นี่เสร็จแล้ว ตามด้วยกะทิ กะทิชาวเกาะ ก็ประมาณกะทิชาวเกาะก็ประมาณสัก สี่ช้อนโต๊ะก็ได้ หรือห้าช้อนโต๊ะก็ได้นะครับแล้วก็ตามด้วยเฮลูบอย เฮลูบอยก็ประมาณ ถ้าเป็นแก้วตวงก็เป็นแก้วกงเหล้าขาวนะครับ ประมาณสองแก้ว ถึงสามแก้ว โอเค ก็ตามด้วยไข่ไก่ ไข่ไก่ก็สองฟอง อ่า นี่ นี่ครับเราผสมกันอย่างนี้ นี่วัตถุดิบที่เราเตรียมแล้วก็ผสม เสร็จแล้วเราก็อ่า คลุก เขาขยำ นี่ครับให้มันเข้ากันเลย นี่ นี่ครับขยำอย่างนี้ขยำไปเรื่อยๆครับจนมัน เข้ากันดี ครับ ครับ จากนั้นเราก็ ขยำครับขยำปั้นขยำขยำขยำให้มันเข้ากันคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน จนให้มันกลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ นี่ ขยำไปเรื่อยๆครับ เหมือนเรานวดแป้ง มันจะเหนียวนะครับเหยื่อพวกนี้ แต่รับรอง ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ครับแล้วก็ขยำ เหยื่อ ส่วนนี้นะครับ ก็ ที่เคย ใช้อยู่ประจำก็ จะเป็นยี่สก ปลานวลจันทร์ ปลานิล ปลาตะเพียนครับได้ทั้งหมายธรรมชาติ ทั้งบ่อ ก็บ่อฟิชชิ่ง ครับ รับรองเอาสูตรนี้ไปใช้ไม่ผิดหวังครับ สำหรับเพื่อนๆ ใครอยากเอาไปลองไปทำดูนะครับ นี้ เป็นสูตรที่ ผมหัดเล่นเบ็ดใหม่ๆเลยสมัยนั้น นี่ครับ ลองไม่ผิดหวัง นี่ครับเริ่มเข้ากันแล้วนี่จะประมาณนี้ นี่ ครับหอมครับ กลิ่นออกเลย ได้ทั้งหมายธรรมชาติ ก็บ่อมาบ่อฟิชชิ่ง ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ เอ่อเหยื่อสูตรโบราณ ติดตามฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ได้ผลยังไง ได้ผลยังไงช่วย ครับนี่เสร็จแล้วครับ หน้าตาจะมาเป็นอย่างนี้ อ่าสำหรับเพื่อนๆ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วเอาไปทำลองตกดูได้ผลยังไง อ่า ช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมช่วยเป็นกำลังใจสำหรับคลิปแรก นี่เหยื่อสูตรโบราณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ